คุณผู้ชมคะล่าสุดนักท่องเที่ยวหลายคนยกเลิกทริปไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะหลังเกิดกระแสนะคะหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นเล่มหนึ่งที่เคยทำนายเอาไว้ค่ะว่าจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ค่ะอย่างที่จี้บอกไปข้างต้นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสฮือฮามากๆนะคะกับหนังสือการ์ตูนของคุณเรียวทัศกิชื่อเรื่องว่า The Future I Saw ค่ะที่เขาจะทำนายเหตุการณ์ต่างๆบนโลกนี้ไว้ค่ะและครั้งนี้นะคะก็ถูกหยิบออกมาพูดอีกครั้งหนึ่งซึ่งในเนื้อหาส่วนใหญ่ของหนังสือเล่มนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับความฝันค่ะที่ทำนายเหตุการณ์ต่างๆสำคัญของโลกนี้นะคะแล้วบอกเลยว่ามันตรงจริงๆคุณผู้ชมในส่วนหนึ่งของการ์ตูนเรื่อง The Future I Saw ได้กล่าวถึงการเกิดแผ่นดินไหวครั้งแรกในญี่ปุ่นวันที่ 5 กรกฎาคม ปี 2025 ที่จะถึงนี้เนี่ยแหละค่ะก็คือปีนี้นะประกอบกับทางการญี่ปุ่นค่ะได้คาดการณ์ว่าความเป็นไปได้ของการเกิดแผ่นดินไหวที่ล่องลึกในไกลจะฆ่าชีวิตผู้คนกว่า 300,000 ชีวิตค่ะอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมพอเรื่องนี้กลายเป็นกระแสไปทั่วโลกนะคะทำให้สร้างผลกระทบอย่างเห็นได้ชัดในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวภายในประเทศค่ะซึ่งผู้อำนวยการบริหารบริษัทท่องเที่ยวในฮ่องกงนะคะก็ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละว่ายอดจองทริปไปญี่ปุ่นเนี่ยลดลงกว่าครึ่งหนึ่งในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะคะและคาดว่าจะลดลงอีกในช่วง 2 เดือนข้างหน้านี้สืบเนื่องก็มาจากคำทำนายที่จี้บอกไปเนี่ยแหละค่ะว่านักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยและฮ่องกงไม่กล้าไปนะคะทั้งนี้ค่ะการ์ตูนของคุณเรียวทัสกินะคะเคยได้เตือนไว้ว่าจะเกิดหายนะครั้งใหญ่ค่ะในช่วงเดือนมีนาคมปี 2554 ซึ่งมันเกิดขึ้นจริงค่ะตอนนั้นเนี่ยก็กลายเป็นที่ฮือฮาทั่วโลกเลยนะคะว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงได้ยังไงจนกลายเป็นว่าในแถบเอเชียเนี่ยคนก็รู้จักคุณทัสกิรู้จักหนังสือเล่มนี้จนมียอดซื้อเนี่ยเพียบเลยค่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับหนังสือเล่มนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะสรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคมไม่พลาดทุกเรื่องอินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว INN สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชนค่ะ